ตัวแชทที่เขาแคปออกมานะครับคุณผู้ชมก็เหมือนเป็นการปล่อยออกมาจากฝั่งของคุณแอนคู่กรณีเนาะเออซึ่งแคปที่แชทออกมานะครับก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันไม่มีอะไรเกินเลยจริงๆเนี่ยแล้วคุณเบียร์จะทักข้อความไปขอโทษคู่กรณีทำไม
อืม อืม
ในข้อความที่เขาคุยกันไว้นะครับคุณผู้ชมที่มีการแคปออกมาเนี่ยหลายข้อความด้วยกันแล้วก็เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ตามรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นฝั่งของคุณแอนที่แคปออกมาแล้วเอามาให้ดูว่านี่คือบทสนทนาที่คุยกันระหว่างตัวคุณแอนกับน้องเบียร์นะครับก็มีข้อความที่บอกว่าขอบคุณนะฝั่งคุณแอนเนี่ยบอกไปหลังจากนั้น
ฮะ
คุณเบียร์เนี่ยก็ตอบกลับบอกพี่แอนหนูเสียใจเนี่ยตามนี้เลยพี่กำลังพยายามปรับตัวเข้ากันใหม่ช่วยห่างๆกับเขาเพื่อพี่หน่อยนะคือข้อความจากฝั่งของคุณแอนแล้วก็มีไอตัวอีโมจิเนี่ยเป็นรูปพนมมือแล้วก็ลักษณะของใบหน้าที่เหมือนกับเสียใจอะแล้วคุณเบียร์ก็ตอบกลับไปหนูจะไม่ยุ่งเลยเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นมีการทักหาอีกนะครับเป็นฝั่งของคุณเบียร์ทักไปหาคุณแอนว่าพี่แอนเป็นยังไงบ้าง ถามไปทำงานไหวไหมสู้ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแอนก็ตอบกลับมานะครับเดี๋ยวตามไปตอนเย็นทีเดียว แล้วเขาก็คุยกันเนี่ยคุณผู้ชมคุยกันประมาณว่า เฮ้ยแล้วตอนนั้นน่ะฝ่ายชายคิดอะไรอยู่มันเกิดอะไรขึ้นแต่คงเมามากแหละเหมือนตอนคุยก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับที่ทำลงไปแล้วปิดท้ายข้อความแชทที่กรอบนี้นะครับตัวคุณเบียร์บอกว่าที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนด้วยกันเลยนะพี่มีแต่คุยกันดราม่าชีวิตตามประสา เนี่ยแหละครับแชทนี้ส่วนอีกแชทหนึ่งก็คุยกันเหมือนเดิมเหมือนพยายามจะปรับความเข้าใจระหว่างกันนะครับโดยคุณเบียร์บอกว่าหนูจะเอาใจช่วยทั้งคู่นะคะก็จะทำตัวอยู่ห่างๆแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
อืม
นะฮะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับคุณเบียร์ก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงที่ร้านในย่านบางเขนและเจ้าตัวเนี่ยพูดบนเวทีเลยถึงดราม่าที่กำลังโดนอยู่พร้อมกับฝากถึงเพจที่เอาเรื่องของเธอไปแฉบอกว่าทำแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการกุเรื่องขึ้นมาให้คนอื่นเนี่ยดูแย่ครับ
อ่าช่วงนี้ก็ เบียร์อีกแล้วนะเบียร์อีกแล้วดราม่าอีกแล้ว ใช่ไหมเบียร์อีกแล้ว เบียร์อีกแล้วแต่ว่า เมื่อไหร่เบียร์ตรงนี้แต่คุณโรสอะอยู่ไหน การกุเรื่อง คนอื่นให้ดูแย่กุเรื่องขึ้นมาแล้วก็เอาไปสร้าง engagement ให้เพจตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอย่างไรไม่รู้ว่าเป็นฮีโร่ยังไงเหมือนกันนะคะ
คือฝั่งของน้องเบียร์เนี่ยพยายามจะบอกว่าไอ้เรื่องราวต่างๆที่เผยแพร่ผ่านเพจเจ้าคุณพระโรสเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ
เออเรื่องจริงเป็นยังไงเนี่ยตัวคุณเบียร์ก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งของคุณแอนนี่ก็ยังไม่หยุดโพสต์นะล่าสุดเนี่ยเขียนข้อความลง X หรือว่า ทวิตเตอร์เดิมเนี่ยนะครับสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าตัวคุณแอนกับแฟนหนุ่มเนี่ยยังเป็นแฟนกัน
อ้าวไม่เลิกเหรอ
ยังอยู่ด้วยกันที่คอนโดปกติมีปัญหาเหมือนคู่รักทั่วไปก็กระทบกระทั่งกันบ้างผิดใจกันบ้างนะฮะส่วนคุณเบียร์เนี่ยรู้จักเพราะว่าเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วคุณเบียร์เคยไปจัดงานวันเกิดที่คอนโดเพราะว่าวันเกิดใกล้กันกับฝ่ายคุณแอนคู่กรณีที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณแอนก็ยืนยันว่าไม่เคยมีสัญญาณนะว่าเขา
อ๋อ
spark กันว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีต่อกันจนกระทั่งวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสภาพที่คุณแอนเห็นเนี่ยก็คือคุณเบียร์นั่งที่เก้าอี้ริมระเบียงแล้วฝ่ายชายเนี่ยโน้มตัวลงไปภาพตรงนั้นมันบอกว่าไม่ใช่การโน้มตัวไปคุยตามปกติแล้วพอเรียกฝ่ายชายมาคุยสิ่งที่คุณแอนได้ยินก็คือหมดรักคุณไปนานแล้ว
อ้าว
ก็พูดแบบนี้ในคืนนั้นนะครับคุณผู้ชมส่วนฝ่ายหญิงขอโทษขอโทษต่อหน้าก่อนวันที่เห็นตอนนั้นแล้วก็ทักข้อความมาขอโทษอีกทีคุณแอนก็เลยบอกให้น้องเนี่ยถอยห่างออกไป
คือไม่ต้องมายุ่งกับความสัมพันธ์เขา
เพื่อจะให้ เออเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยได้ปรับปรุงความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเรื่องเนี่ยมันหลุดออกไปได้ยังไงอะแต่ในเมื่อมันหลุดออกไปแล้วตัวคุณแอนบอกว่าเธอก็โดนโจมตีเหมือนกันก็เลยต้องเอาแชทเนี่ยออกมาโชว์เป็นหลักฐานเพื่อปกป้องตัวเองนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวคุณแอนถึงปล่อยแชทออกมานะฮะส่วนกล้องวงจรปิดคุณแอนบอกว่าไม่ได้อยู่ที่เธอนะถ้าจะมีภาพเนี่ยแต่ถ้ามีการเปิดเผยออกมาคุณแอนมั่นใจเลยว่าไม่ได้เกินจากสิ่งที่เธอเห็นและสิ่งที่เธอพูดออกไป
อ๋อ เพราะฉะนั้นเธอเห็นแค่เขาโน้มตัวลงมา
ซึ่งมั่นใจว่าไม่ใช่โน้มตัวคุย
เอา
อ๋อถ้าไม่เวลาคนโน้มตัวลงไปถ้าไม่คุยแล้วเขาทำอะไรกันน่ะ
ก็นั่นไงตัวคุณแอนก็บอกว่าเธอไม่ได้พูดเกินจริง
บีบสิวไหม
โอ้โห
หืม
ไม่รู้อ่ะพี่กิ้งจนกว่าจะมีการเอาภาพนั้นออกมาให้ดู
เออ
เขาใช่กันน่ะเหรอ
อ่ะ เออเราก็ตอบไม่ได้เพราะว่าตัวคุณแอนคือคนที่เห็นส่วนกล้องวงจรปิดยังไม่มีการเผยแพร่ส่วนคุณเบียร์คุณเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์นะครับหลายคนก็ไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีชงเปล่า
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าก็ตั้งแต่พี่กิ้งรายงานไปไงเจอปล่อยคลิปฉาวออกมาจากแฟนเก่าแล้วส่งท้ายปียังมีข่าวให้ปวดหัวอีกครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยตัวฝ่ายชายที่เป็นไฮโซหนุ่มนะครับคุณผู้ชมก็คือแฟนของคุณแอนเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังเป็นแฟนอยู่ไหมนะเออ
ค่ะ เอาแต่ว่าผู้ชายเขาบอกว่าเขาหมดรัก
แต่ตัวคุณแอนบอกให้คุณเบียร์ถอยห่างเพื่อให้เขาปรับปรุงความสัมพันธ์
เอ๊ะผู้ชายเวลาหมดรักนี่มันปรับปรุงกันได้ไหมพี่ต้น
ก็ได้อยู่นะ
เคยอ๋อได้อยู่ใช่
เออ
มันอยู่ที่ว่าหมดด้วยเหตุผลอะไร
ไหมเคย เคยหมดรักเมียไหม
เพื่อนเออนี่เพื่อนดิเพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออถ้ามันหมดรักเพราะว่าเอ้ยมันมีปัญหาคาใจแล้วแก้ปัญหานั้นได้ก็อาจจะปรับปรุงได้เ
เคยบอก ก็จบใช่
อืม
ออแล้วครั้งนี้เขาบอกให้น้องน้องเบียร์ถอยห่างให้ถอยห่างออกไปเพื่อที่จะให้ทั้งคู่ได้ปรับปรุงความสัมพันธ์แล้วตัวไฮโซหนุ่มคนนี้ออกมาเปิดเผยบอกว่าเรื่องมันเริ่มจะบานปลายผมต้องออกมาทำอะไรสักอย่างอยากพูดตรงนี้เลยว่าวันนั้นผมกับเบียร์ไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน
อืม
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อืม
ฝ่ายชายพูดว่าไม่มีอะไรเกินเลยแต่ว่าฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนของฝ่ายชายพูดว่ามันโน้มตัวแบบไม่ใช่การคุยอ่ะ
ก็นั่นไง
ไม่ได้นัดจะมาบอกเลยเนี่ย
ก็รู้กันอยู่สามคนนะตอนเนี้ย
อ๋อ
เออที่รู้เรื่องจริงไงรู้กันอยู่สามคนแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจริงกว่ากัน
โอ้โหแล้วพวกเราเป็นชาวเน็ตหยุดเผือกกันไม่ได้เลย
อืม ชอบโอ้โหปลายปีอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อคืน
เออ
ไม่มีว่างอ่ะ
เมื่อคืนบางคนบอกว่าไม่ได้นอน
ค่ะ
เออฮะ
เออ
เออปาร์ตี้ไปด้วยเช็คข่าวไปด้วย
โอ้
คุณเบียร์นี่ดังมากถูกไหมเบียร์
ดัง
เดอะวอยซ์ เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแสดงเป็นดาราเป็นนางเอกนางแบบ
เป็นนางแบบ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งด้วย
เออ
ครบถ้วนเลยแต่หน้าตาสาสวยอยู่
ครับ
สวยเอ้ยไอ้ชุด
แล้ว
อืม
นี้ดีนะ
ชุดชุดอะไรฮะ
ชุดชุดคริสต์มาส
จิงเกอร์เบล
คืออยากใส่บ้างใช่ไหม
ทีมงานทีมงานขออีกทีดิไอ้ไอ้ชุด Jingle Bell อ่ะที่มีมีไอ้ลูกๆสีๆเยอะๆอ่ะ ได้ป่ะดิฉันใส่ได้ป่ะชุดเนี้ยปีหน้าปีหน้า
เขา save อยู่เขาใส่เขาใส่ผ้า
คุณจะใส่ไปไหนวะ
save ไว้
รู้ว่าเขาใส่ผ้าใส่ไว้หมายถึงว่าขอยืมชุดนี้มาใส่อ่านข่าวได้ไหมปีหน้า
ไม่ ไม่ได้เพราะถ้ากลัวพี่กิ้งจะใส่แล้วพี่กิ้งจะไม่ใส่ผ้า save ไง
คุณผู้ชมยิ่งชอบมาถามอยู่ด้วยนะ
<laughs> เขากล้านะเขากล้านะพี่ต้น
แจกโบนัสเหรอ
เออ
คุณผู้ชมชอบถามคุณรังสีมาใส่เซฟบ้างไหมเนี่ย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ฮะ
เออ
ชุดเนี้ยดิฉันใส่อ่านข่าวได้ป่ะคุณผู้ชมเอฟไว้รอก่อนปีนี้เป็นต้นคริสต์มาสไปแล้วไง
ไม่
ผมอนุมัติแต่
เชื่อไหม
เออ
ขอให้เป็นลูกล่างได้ไหม เอาเอาใหญ่ๆหน่อย
เชื่อไหม
ไม่งั้นออกอากาศไม่ได้
เอาลูกนิมิตมาเลยปะลูกนิมิตลูกเดียว
พี่กิ
เออ
พี่ต้นนะให้พี่กิ้งไปถามถ้าพี่ต้นอนุมัติเสร็จปุ๊บแล้วแล้วพี่
ครับ
เออ
ต้นบอกว่าแล้วแต่คุณผู้ชม
เออ
พี่ต้นอย่าประมาทนะผู้ชมพี่กิ้งน่ะไฟเขียวแน่นอน
ฮาร์ดเหรอ
ไฟเขียวแน่นอน
เดี๋ยวขอเข้าคณะกรรมการก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะ
เออ
นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นปีชงของคุณเบียร์จริงๆ
เออแต่พี่บอลน่ะอยากให้พี่ต้นใส่เอ้ยอย่าเพิ่งเอาไปสิรูปเมื่อกี้เนี่ย
นะ เอาชุดไหน
ให้พี่ต้นไม่ต้องใส่ชุดใส่ถุงเท้าเดียวกับน้องเบียร์
อ๋อถุงเท้านี่เหรอเฮ้ยมันจะเหมือนนะ
นี่ เห็นไหม <laughs> ก็ตั้งใจให้เหมือนไง
เหมือนอะไร
หมี
ถ้าคุณใส่ทั้งตัวเลยนะครับจะเป็น Star Wars ไปเลย
ใส่ถุงเท้าตัวนั้นน่ะเออน่ารักนะ
เออ เออปีหน้าปีหน้าเก็บเล็บไว้เก็บเล็บไว้
ปีหน้า คิดถึงปีหน้าแล้วปีนี้ยังไม่ถึงข้ามปีเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
นะครับก็คือถ้าใครเป็นแฟนคลับคุณเบียร์ก็ส่งกำลังใจให้แต่ถ้าใครไม่ใช่นะเข้าไปซัดเต็มๆงานนี้ร้อนระอุมากเพราะว่าคุณเบียร์เขาเป็นคนดังมากๆ
ครับ อืม